โรงเรียนวัดคูยางสร้างปัญญาวิชาวิชาญสร้างความรู้สู่ดวงมานจิตวิญญาณสรรสร้างสังคม
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วเราก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือทางภูมิศาสตร์เหมือนกัน วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่ใช้ในการศึกษาลักษณะทางกายภาพและก็สังคมของประเทศค่ะ หายใจไม่ออก
ครูแล้วครูสอนด้วยวันนี้
อันนี้งาน Google Form ค่ะสามข้อ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนทำไมต้องมีเครื่องมือภูมิศาสตร์นักเรียนทราบไหมคะ
เอาไว้ดูทาง
ใช่ อย่างเช่นแผนที่เราก็เอาไว้ดูทางเวลาเราเดินทางใช่ไหมคะ อย่างเช่น เราเป็นคนจังหวัดกำแพงเพชรจะไปเที่ยวเชียงใหม่ ก็ยังไม่คุ้นเคยกับเส้นทางเชียงใหม่ เราก็จะต้องมีแผนที่ใช่ไหมคะ เปิดดูแผนที่ ไหนไหนใครเคยไปสวนสัตว์บ้างคะนักเรียน โอเค นักเรียนเคยไปสวนสัตว์
ที่มันฉลาดนะครู
ใช่ เราเดินเข้าไปในสวนสัตว์ก็จะมีแผนที่ใช่ไหมคะว่าสัตว์แต่ละชนิดอยู่ตรงไหน มีกรงอยู่ตรงไหน นักเรียนเคยสังเกตไหมเอ่ย หรือว่าไม่เคยเลย
เคย
เคยใช่แล้ว
ครับ เขามีให้อาหารงูด้วยครู
ให้อาหารงูก็คือนักเรียนก็คือเป็นอาหารงูได้ค่ะ ก็ลองเข้าไปในกรงงูนะคะ ก็ลองเข้าไปในกรงงูเหมือนให้อาหารงูก็คือตัวเองนี่แหละค่ะเป็นอาหารงู อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนนะคะ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ก็เนื่องจากโลกเรา หรือว่าพื้นผิวโลกเรามีกว้างหรือว่าใหญ่ เราไม่สามารถเดินรอบโลกได้ใช่ไหมคะนักเรียน ใช่ไหมคะ จึงมีเครื่องมือทางภูมิศาสตร์เพื่อศึกษาเกี่ยวกับพื้นที่หรือว่าตำแหน่ง ของโลกหรือว่าของประเทศไทย พื้นที่อ่ะเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ก็จะมีแผนผัง แผนที่ รูปถ่าย แล้วก็รูปรูปโลกนะคะนักเรียน แล้วก็แผนที่คืออะไรคะนักเรียน มีใครทราบไหมคะว่าแผนที่คืออะไร ทราบไหมคะ แผนที่คืออะไรคะ
คือแผนที่ที่บอกทาง
ค่ะ
บอกสถานที่
ใช่แล้ว แผนที่คือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์อีกชนิดหนึ่งที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพ หรือว่าทางภูมิประเทศและก็ภูมิอากาศ แผนที่ก็จะแบ่งเป็นกี่ประเภทคะนักเรียน
สองประเภทครับ
เก่งมากค่ะนักเรียนแผนที่แบ่งเป็นสองประเภทนะคะ แผนที่ประเภทที่หนึ่งก็คือแผนที่ทั่วไป แผนที่ทั่ว
ครูยังไม่ได้บันทึกหรือเปล่า
บันทึกค่ะเดี๋ยวครูบันทึกไว้แล้ว แผนที่ทั่วไปนะคะ ก็จะมีแผนที่ที่แสดงถึงภูมิอากาศหรือว่าแผนที่ที่แสดงถึงภูมิประเทศ อย่างเช่น สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีอะไรไหมคะนักเรียน สูงๆคืออะไรคะ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
ภูเขาภูเขา
ภูเขาถูกต้องแล้วค่ะ แล้วก็อะไรคะที่เป็น
ลาวา
อ่าลาวาโอเคค่ะ แล้วก็อะไรคะ ทะเลใช่ไหมคะ
ต้นไม้
ใช่ ต้นไม้ทะเล ก็คือแผนที่ที่แสดงถึงภูมิประเทศนะคะนักเรียน
แล้วก็ภูเขาไฟระเบิดด้วยครู
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นล่ะคะที่สูงๆเลย คืออะไรคะ ตึก แล้วก็โรงเรียนมนุษย์สร้างไหมคะนักเรียน
สร้างครู
ใช่ค่ะ แล้วก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ต่อไปแผนที่เฉพาะทาง แผนที่เฉพาะทางชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะนักเรียนว่าเป็นแผนที่เฉพาะทาง แผนที่เฉพาะทางก็คือแผนที่ที่แสดงถึงเส้นทางคมนาคมเกี่ยวกับถนนหนทางนะคะนักเรียน แล้วก็แผนที่ที่แสดงถึงผังเมือง นี่ก็คือแผนที่เฉพาะทางนะคะ หรือว่าแผนที่สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชร สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ก็คือแผนที่เฉพาะทางนะคะนักเรียน ต่อไปแผนผังคืออะไรคะนักเรียนแผนผังคืออะไรคะ
เป็นแบบที่เขียนย่อ หรือขยายสิ่งต่างๆที่อยู่ในพื้นที่
ใช่ค่ะ ก็คือแผนผังก็คือแบบที่เขียนย่อหรือขยายสิ่งต่างๆที่อยู่ในแผนที่ อย่างเช่นแผนผังแผนผังโรงเรียนวัดคูยาง ก็จะย่ออาคารต่างๆ อาคารอุเบกขา อาคารบริหาร อาคารอนุบาลอยู่ในแผนผังนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์อะไรบ้างนะคะ คือภาพถ่ายทางอากาศ ภาพถ่าย หรือว่าภาพจากดาวเทียม เข็มทิศ เครื่องวัดความกดอากาศ แล้วก็เครื่องวัดทิศทางลมค่ะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยเนาะ เราก็จะมารู้เกี่ยวกับภาพถ่ายทางอากาศคืออะไร ใช้ประโยชน์ด้านใด ภาพถ่ายจากดาวเทียมคืออะไร ใช้ประโยชน์ทางด้านใดได้บ้างนะคะ นี่คือภาพถ่ายทางอากาศนะคะนักเรียน ภาพถ่ายทางอากาศก็เป็นภาพถ่ายจากมุมสูง สูงนะคะนักเรียนถ่ายในบนท้องฟ้าเลย คือมุมสูง โดยถ่ายจากบอลลูน รู้จักบอลลูนไหมคะ เครื่องบินหรือว่า
ครูบอลลูนมันบินไปได้สูงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะนักเรียนบอลลูนบิน มันไม่มีปีกนะนักเรียนมันลอย มันลอยขึ้น
ครูแล้วถ้าไอ้แล้วถ้ามันตกลงมาครู
ครูแล้วมันบินไปถึง ครูแคปไปถึง Google Earth เลยเหรอครูแคปจาก Google Earth มา
ไหนคะ
อันนี้ครูแคปจาก Google Earth มา
เหรอคะค่ะ นี่คือบอลลูนค่ะ เราก็จะปล่อยบอลลูนขึ้นไป นี่บอลลูนก็จะลอยด้วยกันเราปิดกล้องค่ะนักเรียน ปิดกล้องไปกับบอลลูน แล้วบอลลูนก็จะลอยขึ้นฟ้า นักเรียนเคยเห็นคนโดดร่มไหมคะ เวลาบอลลูนร่วงลงมาก็จะเป็นแบบนั้นค่ะนักเรียน ก็จะเป็นผ้าแล้วก็อุปกรณ์ที่อยู่ในบอลลูนร่วงลงมา ก็ไม่มีอะไรค่ะ เพราะว่าเขาติดกล้องค่ะนักเรียน ติดกล้องไปกับบอลลูน ในอดีตนะคะนักเรียนติดกล้องไปกับบอลลูนหรือว่าเครื่องบิน แต่สมัยนี้โลกเรามีการอะไรคะนักเรียนพัฒนาใช่ไหมคะ
ใช้จรวดบินไป
ใช้อะไรยานอวกาศหรือว่าจรวดโดยการติดกล้อง อ่ายานก็จะลอยขึ้นฟ้า แล้วก็จะถ่ายภาพมุมสูง หรือว่าเราเรียกว่าภาพถ่ายทางอากาศค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะมีภาพถ่ายทางอากาศแล้ว ก็ต้องมีภาพถ่ายจากอะไรคะ อันนี้อ่ะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูก่อนว่าภาพถ่ายทางอากาศ นักเรียนจะเห็นได้ชัดว่าภาพถ่ายทางอากาศคือภาพถ่ายจากมุมอะไรคะนักเรียน
มุมสูง
มุมสูง
มุมสูงทำให้เราเห็นภาพพื้นที่อาคารตึกได้ชัดเจนไหมคะ
ชัดเจน
ค่ะ ประโยชน์ของภาพถ่ายทางอากาศนะคะ ก็คือใช้ในการวางผังเมือง สร้างเมือง สร้างชุมชน หรือว่าด้านเกษตรกรรม ในการสำรวจแหล่งเพาะปลูก อาจจะเป็นปลูกอ้อย ปลูกมันสำปะหลังนะคะ สามารถใช้ภาพถ่ายทางอากาศสำรวจพื้นที่เกษตรกรรมได้ค่ะ
ทำไมภาพถ่ายทางอากาศมันไม่เหมือนปัจจุบัน
ไม่เหมือนปัจจุบันใช่ไหมคะ เหมือนนักเรียน ภาพถ่ายทางอากาศจะมีการ อาจจะไม่ได้อัปเดตข้อมูลเหมือนภาพถ่ายจากดาวเทียม เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ส่งยาน ส่งยานอวกาศขึ้นไปถ่ายภาพถ่ายทางอากาศทุกวันค่ะนักเรียน แต่อาจจะไม่เป็นข้อมูลอัปเดตหรือว่าข้อมูลทันสมัย
หนูเคยเรียนใน Google Earth แล้วไม่มี
ใช ค่ะนักเรียนเขาอาจจะไม่ได้มีการอัปเดตบ่อยๆแต่ถ้ามีการอัปเดตบ่อยๆก็คือภาพถ่ายทางดาวเทียม มันจะมีการอัปเดตข้อมูลเรื่อยๆนะคะ
ใน Google Map ใช่ไหมครูภาพถ่าย
ค่ะ ต่อไปประโยชน์อีกด้านหนึงก็คือใช้สำรวจเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติหรือว่าทรัพยากรป่าไม้หรือการดำรงชีวิตของสัตว์นะคะ ก็คือประโยชน์ของภาพถ่ายทางอากาศเราสามารถสำรวจได้ ต่อไป คือภาพถ่ายทางดาวเทียมหรือว่าภาพถ่ายจากดาวเทียมนะคะ ภาพถ่ายจากดาวเทียมก็เป็นภาพถ่ายจากยานที่โคจรอยู่นอกโลก ดาวเทียมเราจะอยู่นอกโลกนะคะนักเรียน ดาวเทียมสามารถเก็บภาพข้อมูลพื้นผิวโลกได้อย่างละเอียดเป็นภาพกว้างข้อมูลแล้วก็มีการอัปเดตข้อมูลที่ทันสมัย ดาวเทียมนักเรียนจะส่งข้อมูล มายังสถานีรับข้อมูลเป็นตัวเลขนะคะ ดาวเทียมก็จะแปลงผลจากถ่ายภาพจากนอกโลก โดยการเป็นตัวเลข เขาก็จะส่งตัวเลขที่เขาได้มาให้กับสถานีรับสัญญาณในโลกของเรา สถานีรับสัญญาณก็จะแปลงไฟล์จากตัวเลขมาเป็นไฟล์รูปภาพให้เราเห็นกันค่ะนักเรียน เป็นไงคะเลิศไหมเอ่ย เก่งไหมคะมนุษย์เราเก่งนะคะ สามารถแปลงตัวเลขจากดาวเทียมมาเป็นภาพถ่ายได้ด้วยค่ะ ประโยชน์ทางภูมิศาสตร์ของภาพถ่ายจากดาวเทียมนะคะ ก็ใช้สำรวจพื้นผิวโลกต่างๆ พื้นผิวพื้นพื้นผิวต่างๆบนโลกของเรา หรือว่าภูมิอากาศสภาพ ว่าโลกเรามีการเปลี่ยนแปลง จากภัยธรรมชาติหรือเปล่า หรือว่าเกิดภัยธรรมชาติเช่น ภัยจากพายุ หรือเหตุการณ์สึนามินะคะนักเรียน เราสามารถทราบหรือว่าสามารถป้องกัน ภัยจากธรรมชาติหรือว่าภัยจากพายุได้ค่ะ ต่อไปใช้เป็นข้อมูลทางทหารในการ ในการอะไรคะนักเรียน ข้อมูลทางการทหารใช้ในการสำรวจใช่ไหมคะ หรือว่าป้องกันข้าศึกใช่ไหมเอ่ย ภาพถ่ายทางดาวเทียมก็จะสามารถดูได้ค่ะ ต่อไป นอกจากจะมีแผนผังภาพถ่ายทางอากาศแล้วก็ภาพถ่ายจากดาวเทียม ก็ยังมีเข็มทิศ เข็มทิศก็คือใช้สำหรับการบอกทิศทางของพื้นที่ นักเรียนเคยใช้เข็มทิศกันไหมคะ นี่คือเข็มทิศค่ะ เข็มทิศถ้านักเรียนเข้าไปในป่า นักเรียนเกิดการหลงป่า นักเรียนสามารถหยิบเข็มทิศออกมาได้ค่ะ เพราะว่าเข็มทิศจะชี้ไปทางทิศเหนือ ทิศเหนือก็คือจะเป็นทางออก อย่างเช่นครูเคยไปเข้าค่ายนักศึกษาวิชาทหารที่เขาชนไก่ กาญจนบุรี ก็จะมีการเดินป่าตอนกลางคืน ครูก็จะครูครูฝึกก็จะแจกเข็มทิศให้แต่ละชุด ได้เดิน เดินเข้าไปในป่านักเรียน แล้วป่าก็จะเป็นป่าที่มืดมากค่ะนักเรียน ครูเดินเข้าไปก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวที่สองไม่เป็นไร ก้าวที่สามเป็นค่ะ ครูได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ นักเรียนก็คืออยู่ในป่าตอนกลางคืน ครูได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ โอ้แม่เจ้าผีหลอกแน่ๆ มีอยู่สิบคน ครูเดินไปสิบคน
เพื่อนไงครู
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อน
ไม่ก็เพื่อนครูเพื่อนครูร้องไห้ไง
ไม่เพื่อนนักเรียนคือเสียงผู้หญิงเป็นเสียงที่แหบมากที่ครูได้ยิน
ใครบ้างจะไปอยู่ในป่าครู
ครูคิดในใจบอกว่าสเปซซิลต้องเข้าแล้วแหละผีอะใช่ไหมครูต้องครูก็พูดอย่างนี้ครูก็เดินเข้าไปใช่ไหมแล้วแต่ว่าไม่ได้เป็นผีค่ะนักเรียนเป็นครูฝึกครูฝึกเขาต้องการแกล้งให้เราตกใจแล้วก็ เกิดการเอาตัวรอดในป่าในตอนกลางคืนได้ แต่แต่ในตอนนั้นก็คือตัวใครตัวมันค่ะนักเรียน เข็มเข็มทิศ
ถ้าเป็นผมตอนนั้นวิ่งตั้งแต่ได้ยินแล้วครู
ครูไม่วิ่งเหรอ
ก็วิ่งไม่ออกไงนักเรียนก็พุทโธธรรมโมพุทโธธรรมโม พระพุทธเจ้าช่วยหนูด้วยอะไรเงี้ย
แค่อยู่หิว
แต่ครูก็ วิ่งตัวใครตัวมันแล้วกันตอนนั้น แต่ก็คือครูฝึกนักเรียนครูฝึกเป็นคนแกล้งเราไม่ใช่ผีจริงๆ เข็มทงเข็มทิศตอนนั้นก็คือไม่ได้ใช้แล้วค่ะครู แต่ถ้าอะไรนะคะ
แล้วครู แล้วครูรู้แล้วครูรู้ได้ไงว่าเป็นครูฝึก
ถ้าครูฝึกเขาเดินออกมาขนาดนั้นนะคะนักเรียน เขาเดินมาแล้วเขาก็ขำ แต่คือตอนนั้นเพื่อนครูร้องไห้แล้วค่ะ เข็มทิศนะคะนักเรียนถ้านักเรียนเดินเข้าไปในป่าหรือว่ามีการเดินทางไกลเราสามารถใช้เข็มทิศได้นะคะ เข็มทิศใช้สำหรับการบอกทิศทางของพื้นที่ ต่อไปเครื่องวัดความกดอากาศใช้ในทางอุตุนิยมวิทยา เพื่อพยากรณ์สภาพอากาศในรอบวัน อย่างเช่นวันนี้มีอากาศชื้นอาจจะมีฝนตกหรือว่ามีอากาศ ศร้อน แล้วก็จะใช้เครื่องวัดความกดอากาศนะคะในการวัด ต่อไปเครื่องวัดทิศทางทิศทางลม เป็นเครื่องวัดการเคลื่อนที่ของทิศทางลมค่ะนักเรียน วัดลมวัดทิศทางลมนะคะ นักเรียน นอกจากเครื่องมือที่ครูได้สอนมาเบื้องต้นแล้ว ถ้านักเรียนอยากจะศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลทางภูมิศาสตร์นะคะ ก็สามารถศึกษาได้ทางเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตหรือว่า Google นะคะ ถ้านักเรียนครูเชื่อว่านักเรียนสามารถเข้าเป็นใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยววันนี้ครูจะมีแบบทดสอบหนึ่งข้อ ครูจะถามว่าเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ชนิดใดใช้สำหรับบอกทิศทางของพื้นที่คะ ใครตอบได้ยกมือเลย อ่ะตอบค่ะ
เข็มทิศ
ค่ะคนอื่นตอบว่าอะไรคะ
เข็มทิศครับ
เข็มทิศ โอเค นักเรียนตอบเหมือนกันเลยว่าเข็มทิศ ใช่แล้วใช่แล้วค่ะเข็มทิศ เพราะว่าเข็มทิศใช้สำหรับการบอกทิศทางของพื้นที่นะคะ อย่างเช่นที่ครูบอก
เวลาจะหมดแล้ว
ใช่ เวลาจะหมดแล้ว แต่นักเรียนก็ตอบมาแล้วว่าเป็นเข็มทิศ
เก่งมากเลย
มันก็คือเข็มทิศนะคะ ที่ครูยกตัวอย่างไปว่าครูเดินป่า ครูก็จะใช้เข็มทิศในการบอกตำแหน่งหรือว่าบอกระยะทาง ครูจะมาสรุปเกี่ยวกับ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์เลย ก็จะมีแผนที่ แผนผัง ภาพถ่ายทางอากาศ ภาพถ่ายทางอากาศถ่ายด้วยอะไรคะนักเรียน สมัยก่อนอดีตถ่ายด้วยอะไรคะ
บอลลูน
บอลลูน บอลลูนก็จะลอยขึ้นไปใช่ไหมใช่ไหมคะ โดยการติดกล้อง แล้วก็จะถ่ายภาพจากมุมสูง แต่ว่าตอนนี้โลกเรามีการพัฒนา โดยการติดกล้องไปกับอะไรคะ โดยการติดกล้องไปไปกับอะไรคะ
จรวด
จรวดหรือว่าอะไรคะ ยานอะไรคะ
ยานอวกาศ
ใช่ ยานอวกาศ แล้วก็ภาพถ่ายจากดาวเทียม ส่งส่งอะไรมาคะนักเรียน ส่งตัวอะไรคะ
ตัวเลข
ตัวเลข แล้วก็สถานีรับก็จะแปลงตัวเลขมาเป็นรูปภาพหรือว่ารูปถ่ายนะคะนักเรียน เข็มทิศก็คือใช้บอกทิศทางหรือว่าตำแหน่งใช่ไหมคะ เครื่องวัดความกดอากาศก็ใช้ในการบอกอากาศในแต่ละวันของเรา เครื่องวัดทิศทางลมก็จะใช้บอกทิศทางลมนะคะ ก็คือที่ครูกล่าวมาก็คือเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ทั้งหมดค่ะนักเรียน ก็จะใช้ในการศึกษาลักษณะทางกายภาพเกี่ยวกับภูมิประเทศและก็ภูมิอากาศของประเทศไทยหรือว่าของโลกเราค่ะ วันนี้มีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย มีไหมคะ วันนี้มีใครสงสัยอะไรไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำใน Google Form สามข้อ ห้า คะแนน
สามตัวเลยเหรอครู
โดยการอ่านโจทย์แล้วก็ตอบค่ะนักเรียน แค่สามข้อ เดี๋ยวครูจะส่งคลิปไปให้นักเรียนดูย้อนหลังนะคะนักเรียน แล้วก็นักเรียนก็เข้าไปทำแบบฝึกหัดดูคลิปจบก็เข้าไปเข้าทำเข้าไปทำแบบฝึกหัดได้เลย โอเคไหมคะ
ครูส่งมาเลย
ค่ะครูกำลังส่งไป
โอเค
มีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย
ครูส่งมา
วันนี้ครูอาจจะต้อง อ่า วันนี้ครูสอนเร็วใช่ไหมคะ เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องที่ สอนต่อจากอาทิตย์ที่แล้วใช่ค่ะ
เรียนแล้ว
เป็นยังไงคะ เข้าใจไหมคะ
มาแปลค่ะ
เข้าใจค่ะ โอเคค่ะนักเรียน เดี๋ยวครูจะออกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทำแบบฝึกหัดใน Google Form กันนะคะ กลับไปดูคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะนักเรียน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี